นี่คือเพลงโยสลัมนะครับ อันดับต่อไปเราจะเริ่มสอน และบอกโน้ตด้วยช้าๆนะครับ เพลงนี้ไว้สำหรับสอนเด็กประถมนะครับ ทบทวนให้เด็กๆด้วย ฝากกดไลค์ติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ <laughs> ค่ะ โน้ตแรกก็เป็นคู่สี่ซอนโดเรมีนะครับ ซอนโดเรมี วรรคต่อไปซอนมีเลโด ซอนมีเลโด ต่อไปเรมีฟาซอนเป็นคู่สี่นะครับ เรมีฟาซอน วรรคต่อไปลาซอนลาโดซอน ลาซอนลาโดซอน มีซอนลาโด มีซอนลาโด ซอนลาซอนฟามี ต่อไปเป็นคู่แปดโดเรมีซอนฟามีมันจะมีลูกเสี้ยวเนาะโดเรมีซอนฟามี เลโดมีเลโดทีเลโด หรือว่าโดเรมีซอนฟามี เลโดเรมีเลโดทีเลโด อันนี้จะงงๆหน่อยนะเริ่มใหม่อีกรอบนะครับ ซอนโดเรมี ซอนมีเลโด เรมีฟาซอน ลาซอนลาโดซอน มีซอนลาโด ซอนลาซอนฟามี โดเรมีซอนฟามี เลโดมีเลโดทีเลโดอีกรอบหนึ่ง ซอนโดเรมีหนึ่งสองซอนมีเลโด เรมีฟาซอน ลาซอนลาโดซอนหนึ่งสองมีซอนลาโด ซอนลาซอนฟามี โดเรมีซอนฟามีเลโดมีเลโดทีเลโด อันนี้ก็เป็นเพลงโยสลัมแบบสั้นๆเอาไว้สอนเด็กแล้วก็ ถ้าเด็กมาทบทวนก็ ลองมาดูนะครับเพื่อความจำนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวมีเพลงอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ จะมาตีให้ดูนะครับ ขอบคุณนะครับ